บายดีพี่น้องครูดอยเด้อพี่น้องเอาที่ว่าเมื่อนี้ครูดอยมาหน้าเนาะแต่ว่าครูดอยมาหน้าฮอดอยู่หลังจากพักผ่อนเนาะคือว่าครูดอยไดเห็นมีพอเท่าคนหนึ่งได้มาเสียญาให้พี่น้องเรามาคนเดียวแต่ว่าบุห้วเรามีลูกมีล้านเบ่เนาะแต่ว่าเฮาจะลองไปถามเท่าบึงว่าพอเท่ามาน้ำไผ่ อราพอลองไปกันเลยสบายเลยยงเอ้ยมาละเอ้ยเท่าเท่าซื้อยังาเท่าปึงซื้อปึงเออท่าปึงเนาะซื้อซื้อเท่าปึงพี่น้อง จำเหรอไม่ยอมอีกมีอันก็มีคนอีกมันได้ไหมที่ว่าพอเท่ามาคนเดียวพี่น้องพอเท่าก็มีลูกมีหลานอ่ะโบมีมีลูกลูกหลานใช้เป็นมันเนาะเดี๋ยวนี้พอเท่าอยู่คนเดียวเนาะอยู่คนเดียวอยยู่คนเดีวแล้วนี่มันให้พอเท่าอ่ะเนี่ยพอเท่าเหตุคนเดียวเลยคนเดียว ักคนเดียวเลยซักเอาคนเดียวซักแล้วก็ใส่อีกโอ้ที่ว่าพี่น้องชื่ว่าให้ตัวนี้ล้วแม่นพอเ่าเฮ็ดคนเดียวพี่น้องทางก็เฮ็ดคนเดียวแล้วก็ซักเวลาซักก็ซักคนเดียวพี่น้องมนยแม่นพอเ่าเฮ็ดคนเดียวเลยอยู่เฮือนมนพอเ่าอยู่คนเดียวอ่ะเออ่ว่าอยู่เฮือนพอเ่าก็อยู่คนเดียวพี่น้อง พ่อเท่าอยู่อยู่บานนี่เนาะปานน้ําแสนเนาะพ่อเท่าได้จักปีล่ะอา16ปีแล้วติได้ประมาณ60ปีพี่น้องแล้วก็แต่ละมื้อมันเรื่องข้าวเรื่องน้ําดูจัได๋น้ําข้าวน้ํานี่ก็ทุกปีน่ะกินของตัวเองโอ้ินี2ปีปีนี้แหละอีกข้าอือไปอน้ํา ลูกยมด้านนั่นแหละทือว่าพี่น้องที่ว่าแต่ละปีพี่น้องแมนพอเท่าแมนต้องได้ซอกกลุ่มตนเองคือจะนี้แหละคือพี่น้องได้เห็นนี่แหละเกลับมาท้ายคือพี่น้องได้เห็นนั่นแหละคือตัวนี้แมนให้ของพอเท่าเห็ดคนเดียวนะบ่มีลูกบ่มิลาน เลยจําเป็นต้องสู้ชีวิตพี่น้องเว้าง่ายๆคือสู้ชีวิตต้องพึ่งตนเองเพราะว่าบ่มีลูกบ่มีหลานอยู่นําเดือนนี้พอทัากินข้าวแล้วกินแล้วกินข้าวกับหยังแกงอันนั่นออกยอดอันมักนําเนาะอจะได้ก็สู้ๆเด้อพ่อเ่าเด้อได้ลูกก็เป็นกําลังใจให้ว่าให้กับวางสมควรเด้อเนให้เนาะ อว่ามาลงนฟมันีตรงนอัวปีนึงนี่กะจักเป่าเขาจะมีพอกินไหมปีนึงนะโดยปเป่าประมาณสิเป่าเนาะสิบายเป่านี่พอเท่ากัพอกินแล้วเนาะปีแล้วปีแล้วนย่ไแต่เขาสองเป่า ปีแล้วได้เขาสองเป่าน้อปีแล้ว,วอึดเข้ามาน่ะโม,มเมนบ์โมเมนปีแล้วเดี๋ยวนี้ก็ยังอึดเข้ามาน่ะเดี๋ยวนี้มาน่ะนยังยึดยเึดยึดเข้าข้างข้างอันพี่น้องยืมเป่าหนึ่งใส่ซี้ชี้ได้กระโดงไปห่องไวไ้ในเฮือนเกาไปลักเอาอมหมดกระโงเลยหมดกระโงเลยที <Okay. S 2> ่ว่าปีแล้วพี่น้องคือเขาพอเท่าบ่พอกิน พอเท่าได้ไปยืมนําสาบ้านเราไปยืมนําพี่น้านองั่นแหละมายืมเขาเปลือกเปล่านึงพี่น้องเราไปซีได้เข้ากรงนึงแล้ววันนี้ปะยุงเือนมีโจ์ไปลักเข้าพอเท่าหันเข้าที่ว่าพอเท่ายืมหันโอ้เป็นดาดูต้นสุดพี่น้องลักลักในฟานเแถวเจอหนะน,นึ่งเจอที่หนึ่งนี่อย่างเขาต้านนั่นหักยาถ้วยเี่และไว้แทนไปนลังเบิ้งอัน มือนูพนเขากลับมามาเบิ่งเขาจะมาเขาออนเบิ่งเขามามีอยเขาไปหมดหลักหลักเนาะลักของใครแด้ของอนอนเนาะเพื่อนอีอนเพื่อนใอยจีนเหมือนกนใครจีนไงงเฮ็ดไปมายืมก็ยืมเขาเฮ็ยืมเขาเท่ามกลับมามาชี้ชี้ไปไปเพื่อนเข รักไปแท้บ er. ่อืมสองเทื่อแสดงว่าเขานี่ไปยืมสเทื่อเนาะบ่ยืมเท่อเดวเออยืมเทื่อเดียวเนาะออยืมเทื่อเดียวได้เอาเข้าเป่านึงเาเขเปลือกเอาอืมไปกรงไปยืมยืมเข้าเข้าเป่าพี่น้องแล้วก็ไปซืเป็นข้าวาได้กรงแล้วก็มาเอาข้าาไปะอยู่เฮือนแล้วก็บังเอิญมีโจรสะพัดว่าไปลักข้าาหันไปพี่น้อง ดินนันพอเท่าเฮ็ดให้นี่มันดินพอเท่าอ่ะบ่แม่นพอเท่านพอเท่ามี่มาบี่ยแม่เนาะดแม่นพอเท่ามันมาคอทางแล้วก็ใส่เข้ากินเข้าได้เนะาะต่มาดินนี่แม่นดินเข้านอกเออพี่น้องถือว่าให้ตัวนี้บอนัันให้พอเท่าเฮ็ดตัวนี้ก็มันดินก็เป็นดินคนอื่นพี่น้องแต่ว่าพอเท่ามาคอมาคอทางให้มาคอทางเฮ็ดให้ เ้วก็เอาเข้าไปกินแต่ว่าดินนี่มันดินขา้านะวเนาะเราดินพวเท่าบุมีอ่ะ<ม>ดินบุมีเนาะ่ว่าดินบุมีตัวนี้มันดินนี่มันได้คอน้ำเขา้าเนาะ<ม>คอน้ำเขา้เขาทาง<ม>ทางใสข่ข้าวแล้วก็เห็ดหลังจากเฮ็ดแล้วก็วกดินนมันให้ขา้าวคือเก่้าพี่นะ้อง ดุนิเซียญาให้แล้วแล้วติดอนีอย่างติอย่างโเแต่ละมื้อมันมาเสียญาให้อยู่นี่แหละเนาะเดี๋ยวนี้เนาะมื้อนีนตกกนปลูกข้าแล้วเนาะได้ปลูกตัวดที่ว่ามันบ่ออแล้วได้ปลูกใหม่เนาะนี่อันนี้ก็แม่นเฮาก็ปลูกอือซ่อมตนึงนกกินหมดมาซ่อมันหมดพีหาถ้วยพอบน เอ๊ะไปหามากก็มามักกินแท้เดี <into noise> oh, oh, ๋ยวนี้ก็มาปลูกแท้มื้อนี้มันลำกินก็บ่มีมันกินก็บ่มีไปตักอยู่ใส่น้ํามาครับ่บ้านาอหิวอยู่บ้านพ่นมาเลยนําอ๋อหิวบักไกๆพี่น้องมนีแห้งหมดนี่นี่โออยู่นี่มันแห้งหมดอืเดี๋ยวนี้นี่แห้งเนาะนํากินแม่นได้ไปหิวอยู่บ้านพ่นมาเนาะอือเป็นไก็้เอาเด้อพ่อเฒ่าเด้อ มันนี่ลูกก็บ่มมีเงินได้พอเท่าเอ้ลูกก็เป็นยังลูกยังเป็น,นล,ลูกก็เป็นครูกเป็นครูอาสาบมมีเงินเดือนกินลูกก็บ่มีหยังมีแต่10 0 0ันกีบเนาะนี่ตัวนี้เป็นเงินของครูดอยพี่นอ้องครูดอยก็บ่มมีเงินงให้รายครูดอยกับ่มมีเงินเนาะเพราะว่าครูดอยก็ยังเป็นครูอาสายังบมมีเงินเดือนกินเถอะพี่นอ้องมีแต่นำใจเล็กๆน้อยๆเนาะที่ว่าครูดอยให้พอเท่าซื้อ มันย่งที่ว่าจําเป็นบ่บ่ได้ลามก็ได้น้อยเป็นประเภทแฟบหรือว่าสบู่มันยังก็ได้เนาะพ่อทเนาะหรือว่าสุกเนาะบ่โอ้ยอนี่ท่านครับๆๆบ่เป็นหยังเด้อนี่สุกนี่ครัีเอาที่ว่าตัวนั้นแม่นชีวิตของาเปิงเนาะพี่น้องเนาะคือพน้องได้เห็นนี่แหละคือตนี้แม่น ให้ของเหลหมดคือเท่าปึงอยู่คนเดียวพี่น้องบ่มีลูกบ่มีหลานจําเป็นต้องอาศัยตนเองอายุก็ได้ประมาณ60ปลายฮอเจ็ดแล้วพี่น้องเนาะคือที่นี่แหละได้เรียงอาศัยตนเองพึ่งพาอาศัยตนเองเนาะเพิ่นกก็เฮ็ดตามความสมาร์ที่ว่าเพิ่นจะอันเฮ็ดได้แล้วพี่น้องคือมุนี่คือโดยมาเห็นคือโดยก็ มาเบิรครูดอยกับผมมียังให้นะมีแต่เงินสิบปันเกปบน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากอันครูดอยครูดอยก็ยักให้รายอยู่แต่ว่าครูดอยก็ยังเป็นครูอาสาอย่างผมมีเงินเดือนกินเทียนะมีแต่ให้เล็กๆน้ำใจเล็กๆ,ๆน้อยๆเอาที่ว่าคลิปนี้ก็จะมีแต่เพียงสุดนี่แหละพี่น้องสำหรับเมื่อนี้ครูดอยต้องการควาาสบายดี